Welcome to the real world!
ตอนเช้า ต้องดื่มน้ำบ่อยๆนะทุกคนทำให้แบบผิวเปล่งประกายเดี๋ยวดู นี่ครับทากันแดดด้วย การทากันแดดเป็นการป้องกันผิวของเราจากแสงแดดนะผมทำให้ผิวของเราแบบ ไม่โดนแดดเผาไหม้ทำให้หน้าของเราดูแก่ช้าแนะนำให้ทาทุกวันเลยนะถ้าใครไม่รู้จะใช้ครีมอะไรพวกเนี้ยแนะนำให้ใช้กันแดดของอะไรก็ได้ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ โห เดี๋ยวให้ดู นี่ครับภูมิใจมากๆเลย ดูยาวไปถึงนู้นเลยนะ ก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมขุดในวันเดียวภายในสองชั่วโมงกว่าทำให้เสร็จทั้งหมดนะครับ ตอนเด็กๆคือทำแปลงเดียวหรือว่าอะไรเหนื่อยมากๆแล้วอะ แต่พอตอนนี้เรามาเล่นเวทอะไรพวกนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยนะผมเนี่ยทำสามารถทำได้ทั้งหมดปกติไม่เคยทำได้แบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างก็คือฟังเพลงไปด้วยเคี้ยวหมากฝรั่งไปด้วยเพลินมากนะครับ และตอนนี้รับรู้ถึงร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขนะครับ น่าจะเป็นโดพามีนปะก็คือแค่นี้มีความสุขแล้วหนอมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบขุดแปลงผักให้ยายเสร็จแล้ว แล้วก็ภูมิใจด้วยที่แบบสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับผม ก็คืออยากจะบอกว่าเนี่ยแค่นี้ก็คือมีความสุขแล้วนะ ไม่ต้องให้ของขวัญตัวเองอะไรมากมายนะผมหลังจากที่เราเหนื่อยๆมาเนาะ ก็คือคนส่วนใหญ่แล้วก็ผมด้วยแหละเมื่อก่อนจะเป็นประมาณว่าถ้าทำอะไรเหนื่อยๆแล้วแบบอยากจะให้ของขวัญตัวเองโดยการแบบไปซื้อของกินนู่นนี่นั่น หรือว่าช้อปปิ้งอะไรต่างๆนะผมถ้าทำงานมาเนาะ แต่ก็ถามว่าให้ของขวัญตัวเองได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าอย่าบ่อยเกินจนมันเสพติดนะครับ คือเมื่อก่อนของผมอะครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆทำงานเสร็จหนึ่งงาน แล้วก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยไปซื้อของกินซื้ออะไรมาเป็นแบบนี้ทุกครั้งทำให้ตัวเราเสพติดการให้ของขวัญตัวเองแล้วอะครับคือถ้าไม่ให้ก็จะไม่มีความสุขคือที่ผมอยากจะสื่ออยากจะให้มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมีอะไรมากเราก็มีความสุขแล้วนะอันนี้ก็คือจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมากๆเลยและเรายังมีตังเก็บอีกเยอะเลยนะผมอันนั้นก็คือทำงานเสร็จให้ของขวัญตัวเองทำงานเสร็จให้ของขวัญตัวเองแต่ผมก็เข้าใจสถานการณ์แต่ละคนนะว่าบางคนมันอาจจะไม่เหมือนกันความเครียดอะไรต่างๆเนาะแต่ที่ผมอยากจะสื่อก็คือแค่อยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เรียบง่ายแบบไม่ต้องหวือหวาอะไรก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้วนะครับมันจะทำให้เราไม่ต้องโหยหาอะไรมากมายแล้วก็มีความสุขประมาณนี้โอเคกลับบ้านไปดีกว่า ตอนนี้ประมาณบ่ายสามแล้วครับน่าจะออกกำลังกายแล้วอาบน้ำแล้วมั้งเดี๋ยวไปสอยมะพร้าวมากินดีกว่า <laughs> และที่ผมพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดก็เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้นครับไม่ได้บังคับหรือว่าให้ใครทำตามเนาะก็พิจารณากันเอาเองนะครับผม นี่ครับ ดูเหมือนน้ำจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ลูกยังเล็กอยู่ ก็อาบน้ำอะไรเสร็จแล้วนะผมนี่เสื้อก็จะใส่เป็นเสื้อวิ่งเลยนะพรุ่งนี้คือจะไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว ถ้าเราใส่อย่างเงี้ยความรู้สึกเหมือนจะกดดันให้เราต้องไปวิ่งให้ได้เพราะว่าเราใส่เสื้อวิ่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมแต่ผมรู้สึกว่าถ้าใส่เสื้อวิ่งแล้วอะไรพวกนี้มันจะต้องไปวิ่งให้ได้อะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองธันวาคมนะผมนี่อันนี้ก็เป็นรายรับรายจ่ายของผมที่จดไว้ทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนนะครับผม คือจดตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วเลยครับแต่ว่าไม่ทันได้ถ่ายให้ดูเนาะก็คือรายจ่ายของผมจะอยู่ทั้งหมดนะครับ สามพันหก ร้อยแปดสิบเก้า นะครับผมสำหรับเดือนพฤศจิ แล้วก็รายรับที่หามาได้ก็คือ สามพันสามร้อย ห้าสิบเจ็ด แล้วก็มันรวมกับอีกธนาคารหนึ่งนะครับผมทำให้สรุปนะครับ สรุปก็จะอยู่ที่เดือนนี้ติดลบอยู่ที่หกร้อยสิบเจ็ดบาท <laughs> เห็นไหมคือถ้าเราแบบจดรายรับรายจ่ายเราจะรู้นะผมว่าเราติดลบหรือว่าบวกเพิ่มอะไรประมาณนี้ เราก็เลยต้องทำการจดรายรับรายจ่ายแล้วก็เราก็จะต้องแก้ไขนะผมคือเดือนนี้ผมติดลบไปนะไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างน่าจะพวกสั่งของอะไรพวกนี้เลยครับนั่นก็คือเป็นเหตุผลที่แบบเราต้องรู้จักบริหารการเงินแล้วก็นี่ครับต้องจด ให้ดีด้วยนะก็อันนี้ผมจะต้องปรับปรุงนะครับผม ให้ดูเลยเนี่ยว่าชีวิตของผมจริงๆเลยมันหาตังค์ได้มาเท่าไหร่แล้วก็จ่ายไปเท่าไหร่ก็ตอนนี้ติดลบอยู่นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปกินข้าวแล้ว เอามาให้ดูนะครับมันจะได้บันทึกไว้จริงๆไงว่าตอนนี้ผมหารายได้ได้ประมาณนี้แล้วก็ในอนาคตมาดูกันว่าจะได้อีกเท่าไหร่นี่ครับมื้อดึกของเรา แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยนะผมนี่ก็คือเทคนิคการวิ่งให้ดีขึ้นคือเราวิ่งใช่ไหมเราก็ควรศึกษาด้วยนะเพราะว่าผมไม่ได้ศึกษาเรื่องการวิ่งเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นช่องแนะนำอีกหนึ่งช่อง สคอตคัพเพอร์หรือเปล่าไม่รู้เฮ้ยคือ เมื่อก่อนชื่อช่องว่าเนฟิตนะครับคือที่สอนเกี่ยวกับออกกำลังกาย ยก weight training เลยประมาณนี้ครับตอนนี้น่าจะเปลี่ยนชื่อนะคือผมอ่านไม่ค่อยถูกเหมือนกันนี่ครับก็ขอดูก่อนนะคือผมไม่ได้ดูนานมากๆอันนี้เป็นคนแรกที่ผมดูศึกษาเรื่องการเล่น weight ออกกำลังกายเลยนะครับดีมากๆเลยนะความรู้แนะนำนะครับช่องนี้ ก็ผมจะมาฟังพอดแคสต์นะครับก็ศิลปะในการพูดให้เหมือนนั่งในใจคนนี่อันนี้สำคัญนะก็คือเกี่ยวกับการพูดอะไรพวกเนี้ยส่วนใหญ่นะครับปากของเราอ่ะ มันจะทำร้ายตัวเรามากกว่าสิ่งอื่นใดเลยนะผมเราพูดอะไรไม่ดีแสดงทัศนคติอะไรที่ไม่ดีออกไป มันสามารถทำร้ายเราได้นะท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นหลายๆเคสเลยนะที่แบบคนดังๆพูดอะไรที่มันไม่ควรพูดออกมาทำให้เขาดับได้เลยนะครับผมเออ แล้วก็มาตัดต่อคลิปด้วยนะผมจะตัดต่อคลิปของวันที่สามนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ที่ผมแนะนำให้ฟังพอดแคสต์ก็ถ้าผมฟังเรื่องนี้ใช่ไหมก็จะทำให้เราฉลาดในการพูดคุยอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนนอนก็จะอ่านหนังสือนะครับสำหรับวันนี้ จะได้สมองโล่งๆแล้วค่อยนั่งสมาธินะครับ